ผมต้องทำไงบ้าง
เอาหยิบแป้งมาแผ่นหนึ่งมือเลย
หยิบใช้มือเลยใช่ไหม อ่าแป้งมาแผ่นหนึ่งแบบนี้
แผ่นหนึ่ง yes วางไว้นี่
วางไว้นี่ อ่า
อ่ะหยิบหนังเป็ดหนึ่ง
วางแบบนี้ หนังเป็ดอันนี้
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วไงต่อครับ
อ่ะ หงายไว้เลยใช่อ่ะแตงกวาหนึ่ง
หงายไว้ แตงกวาหนึ่งวางอย่างนี้
ครับผม แล้วก็ต้นหอม
ต้นหอมอยู่ข้างล่าง
อ่ะแล้วตรงนี้จะมีพริกแดงอยู่
ต้นหอมวางอย่างนี้
ถ้าชอบพริกแดงใส่พริกแดง
ชอบ ข้างนี้ใช่ไหมพี่ อ่ะ
ใช่ค่ะ
พริกแดงอ่ะสมมติผมใส่สองอันเนี่ยอ่ะ
อ่า อ่า แล้วคราวนี้ใส่น้ำซอสค่ะ
น้ำซอสนี่สูตรทางร้านป่ะพี่
แล้วแต่เรา ใช่ครับ
ราดไปเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วแต่ว่าเราจะชอบหวานชอบอะไรแค่ไหน
อ่ะชอบหวานมากก็อย่างนี้
อ่ะโอเค อ่ะ
อ่าครับ
คราวนี้ก็ม้วนเลยม้วนทานได้เลย
ม้วนอย่างนี้
ใช่
ม้วนอย่างนี้เลยนะ
ใช่ม้วนไปเลยค่ะ เป็นหนึ่งคำม้วนไปเลย เรากินยังไงเอาให้มันมือเราเนี่ยแหละ เอาให้ถนัดมือเรา
อืม อย่างนี้นะ
ใช่ แล้วกินได้เลยกัดกินเลย yes ก็จะได้ติดรสชาติของเป็ดแล้วก็แป้งนุ่มๆ
แล้วก็กัดได้เลย
โอเคไหม
อืม อร่อยมาก อืม อืม
เป็ด
เด็ดมาก
เป็ดปักกิ่งที่แท้ทรู
อืม
เป็นไงคะ อร่อยไหม รสชาติ
เป็ดกรอบ แป้งนุ่ม น้ำจิ้มดี very good มาก
วันนี้ได้กินแล้วนะ
เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับ